นายสงวนผาสุกล้ำเกษตรกร
แล้วจ้า คุ้มดี
เอายาคุมเลน
ยาคุมเลนคุมเลนหน้าเทือกในนาข้าวสูตรสองพลังบวก
คุมค่าหญ้า คุมเลนหญ้าไม่ขึ้นครับเป็น
ชนิดเข้มข้น
ดีข้าวก็งาม
ใช้ก่อนหญ้างอก หลังหว่านข้าวไม่เกินสี่วัน
ดูได้เลยครับเนี่ย
คุ้ม
ดูตาม
ดูถ่าย
ดี
พื้นนา
ดูดูดูแปลง
คุมหญ้าได้ครบทุกชนิดแบบครบวงจร
อันนี้หลังจากฉีดแล้วตอนนี้เข้าอายุหนึ่งเดือนนะ
ครับ
แก้ปัญหาหญ้าดื้อยาได้ดีเยี่ยม
ดู
น้ำก็ไม่ใส่เท่าไหร่
คุ้มดี ใช้แล้วข้าวไม่แดง
ปล่อยให้แห้งหญ้าก็ยังไม่มี
หน่อไม่หงิก แม้มีน้ำขัง
ดูสะอาดนะนาสะอาดมาก
คุ้มดี
ครับ
ดูข้างใน
ใช้แล้วมั่นใจ ข้าวเขียวปลอดภัย
ครับดูได้เลยครับ
คุมหญ้าได้หญ้าเกลี้ยงนา คุ้มดี ยาคุมเลนจากบริษัทเคมแฟกตรา
ตอนนี้พี่ใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากๆเลยครับ
กระทิงคู่
ดูตามร่องนะร่องก็ไม่
ครับครับดูตามร่องได้เลยครับ
หญ้าก็ไม่ขึ้นนะ
แต่ก่อนมันเคยมีพริกไทยขึ้นนะครับ
มาแล้วจ้า
ตรงที่ร่มๆแต่เอายาคุมตัวนี้มาฉีดแล้วไม่มีเลยครับ
คุ้มดี ยาคุมเลน คุมเลนหน้าเทือกในนาข้าวสูตรสองพลังบวกชนิดเข้มข้น
ดูได้เลยครับเนี่ย
ใช้ก่อนหญ้างอกหลังหว่านข้าวไม่เกิน
ดูได้ทุกที่เลย
ไม่มีนะตามดูดูตามร่อง
สี่วัน คุ้มดี
ครับ
ยาวๆนู้นก็ไม่มีนะ
ครับครับไม่มีครับ
คุมหญ้าได้ครบทุกชนิดแบบครบวงจร แก้ปัญหาหญ้าดื้อยาได้ดีเยี่ยม คุ้มดี
ให้ดูได้ตามร่องน้ำเนี่ยครับ
ใช้แล้วข้าวไม่แดง
หญ้าไม่ขึ้นเลยเห็นไหม
หน่อไม่หงิก แม้มีน้ำขัง คุ้มดี ใช้แล้วมั่นใจ ข้าวเขียวปลอดภัย คุมหญ้าได้หญ้าเกลี้ยงนา คุ้ม
ไม่ขึ้นเลยครับ
ดี ยาคุมเลนจากบริษัทเคมแฟกตรากระทิงคู่
นี่ครับสะอาดมากเลยครับ
มาแล้วจ้า คุ้มดี ยาคุมเลนคุมเลนหน้าเทือกในนาข้าวสูตรสองพลังบวกชนิดเข้มข้น
อย่างนี้ยาดีก็ต้องบอกต่อแนะนำ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
ใช้ก่อนหญ้างอกหลังหว่านข้าวไม่เกินสี่วัน
ใช้ทีเดียวจบเลยไม่ต้องเสียเวลาหลายรอบ
ไม่ต้องเสียเวลาเก็บ
คุ้ม
ลด
ยาก
ดี
ต้นทุน
คุมหญ้าได้ครบทุกชนิดแบบครบวงจร
ประหยัดค่าใช้จ่ายอีก
แก้ปัญหาหญ้าดื้อยาได้ดีเยี่ยม
ประหยัดค่าจ้างแรงงานอีก นะ
คุ้มดี ใช้แล้วข้าวไม่แดง หน่อไม่หงิก แม้มีน้ำขัง คุ้มดี
อันนี้ครับตรงนี้เป็นนาที่ใช้
ใช้แล้วมั่นใจ ข้าวเขียวปลอดภัยคุมหญ้าได้หญ้าเกลี้ยงนา
ตัวชุดคุมดีครับ ใช้แล้วเกษตรกรพอใจ
คุ้ม ดี
หญ้าไม่ขึ้นครับ
ยาคุมเลนจากบริษัทเคมแฟกตรากระทิงคู่
ตอนนี้เข้าผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนครับอายุหนึ่งเดือน หญ้าก็ยังไม่ขึ้นสักเส้นเลย
ใช้ดีจริงๆ
มาแล้วจ้า
คุมเลนใช้ดีจริงๆจงบอกต่อ
ดี ยา